สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ เราทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันใหม่นี้ที่เราจะเริ่มต้นด้วยประการใคร่ครวญ พระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในเช้าวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 2 มิถุนายนนะครับ ปี 2025 ในเช้าวันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยพระธรรมเอสรานะครับ เรามาถึงในบทที่ 9 ซึ่งในเช้าวันนี้เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้านะครับ น่าเศร้าใจสำหรับ เอสราที่เป็นผู้นำในเวลานั้น ในพระธรรมเอสราบทที่ 9 นะครับ เราย้อนกลับไปในบทที่ 8 เนี่ย ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่เราได้เห็นว่าคนอิสราเอลเนี่ยเขาได้กลับมาจากบาบิโลน และในขณะนั้นเนี่ยเขาก็พบว่ากลุ่มคนที่กลับมาจากการเป็นเชลยเนี่ย ไม่ได้มีชนชาติที่เป็นปุโรหิตนะครับ เขาก็เลยไปเชื้อเชิญคนที่เป็น ชนชาติหรือว่าเป็นเชื้อสาย ปุโรหิตนะครับ เลวีเนี่ยเพื่อจะกลับมาเพื่อจะได้ดำเนินการ ในพระวิหารได้นะครับ แล้วในขณะที่เขากลับมาเนี่ยเขาก็ ไม่ทูลขอการปกป้องจากกษัตริย์ แต่เขาบอกว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่นำเขา และสุดท้ายเขาก็กลับมาถึงเยรูซาเล็มนะครับ ดินแดนที่พระเจ้าจะเตรียมไว้ให้เนี่ยอย่างปลอดภัย เราจะพบว่า คนอิสราเอลนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยมีประสบการณ์กับพระเจ้า พวกเขาได้สร้างพระวิหาร พวกเขาได้ถวายบูชาแด่พระเจ้า พวกเขาได้ทำ หลายสิ่งหลายอย่าง จนสำเร็จ ในขณะที่พวกเขาได้เชื่อฟังพระเจ้านะครับ แต่มาถึงในบทที่ 9 เนี่ย ก็มีเรื่องเกิดขึ้นมา ก็คือมีการแต่งงานข้ามเชื้อชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าห้ามไว้นะครับ ในเวลานั้นนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยพระเจ้าห้ามคนอิสราเอลแต่งงานกับคนต่างชาติ เนื่องด้วย ปัญหาเรื่องความเชื่อรวมไปถึงรูปเคารพนะครับ ที่ พวกอิสราเอลจะถูก ทำให้หลงไปจากการติดตามพระเจ้านะครับ แล้วเราก็เห็นแบบอย่างตัวอย่างนะให้เราเห็นตัวอย่างหลายคนเลย ในพระคัมภีร์ที่เมื่อพวกเขาแต่งงานกับคนต่างชาติเนี่ย พวกเขาก็หลงไป พวกเขาก็ทิ้งพระเจ้าไปนะครับ อย่างเช่นโซโลมอน อย่างเช่นในตอนนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง ปุโรหิตแล้วก็คนเลวีนะครับ ในข้อที่1เนี่ย ถ้าเราดูพระคัมภีร์นะครับ ในเอสราบทที่ 9 ข้อที่1เนี่ย ก็จะเห็นว่า คนที่แต่งงานกับคนต่างชาติเนี่ย ก็คือบรรดาปุโรหิตแล้วก็คนเลวี คนที่เป็นผู้นำในฝ่ายจิตวิญญาณนะครับเป็นผู้นำในการ ถวายบูชาเป็นผู้นำในการรับใช้ข้างในพระวิหาร คือ คนที่ทำผิดก็คือเป็นผู้นำซะเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับเรื่องในบทที่9เนี่ยทำให้เราเห็นว่า ประสบการณ์ที่เรามีกับพระเจ้า เราไม่สามารถที่จะใช้ ประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาและบอกว่าเรารักพระเจ้าได้ ซึ่งเป็นหัวข้อในเช้าวันนี้นะครับที่อยากจะแบ่งปันพี่น้องให้เรามาคิดถึงด้วยกันบอกว่า ความยำเกรงพระเจ้าเป็นเรื่องปัจจุบัน หัวข้อในเช้าวันนี้นะครับความยำเกรงพระเจ้าเป็นเรื่องปัจจุบัน ไม่ใช่อดีต นั่นหมายความว่า ถ้าเมื่อวานเรารักพระเจ้าเรายำเกรงพระเจ้า ก็เป็นเรื่องของเมื่อวาน เราขอบพระคุณพระเจ้ามันผ่านไปแล้ว แต่ เรื่องของเมื่อวานเราจะการันตีวันนี้ได้ ไม่ได้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะยกของเมื่อวานมาได้เพราะว่าเมื่อวานเรายำเกรงพระเจ้ามันผ่านไปแล้วแต่วันนี้เรากำลังเผชิญกับวันใหม่แล้วก็มีเหตุการณ์ใหม่ๆที่มันจะเข้ามา นั่นหมายความว่าการที่เราต้องยำเกรงพระเจ้าเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นทุกวัน ไม่ได้บอกว่าเราเคยยำเกรงพระเจ้านะครับถ้าเราบอกว่าเราเคยยำเกรงพระเจ้านั่นหมายความว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าก็ได้ เราอาจจะไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าก็ได้ หรือเราอาจจะกำลังทำผิดต่อพระเจ้าอยู่ก็ได้ จากเหตุการณ์จาก เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบทที่9ข้อ1ถึง4เนี่ยถ้าพี่น้องอ่านนะครับก็จะเห็นว่าคนที่เป็นปุโรหิตคนเลวีเนี่ยเขาก็ไม่ได้แยกตนเองออกจากชนชาติทั้งหลายของแผ่นดินนั้นก็คือแผ่นดินคานาอัน ซึ่งในเวลานั้นก็จะมี หลายชนชาติเลยนะครับที่เป็นคนพื้นที่นั้นที่เข้ามาอาศัยอยู่ พวกคนเหล่านี้ไม่ได้เชื่อพระเจ้าแล้วเขาก็มีรูปเคารพมี พิธีกรรมมากมายเลยนะครับ ทีนี้เมื่อคนที่เป็นปุโรหิตเลวี ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าเขานำ คนต่างชาติมาเป็นภรรยาเนี่ยแล้วแต่งงานกันเนี่ยทำให้มีทั้งลูกชายมีทั้งหลายคนก็ทำให้ เชื้อสายของเขาปะปนไปหมดเลยนะครับ พระเจ้าไม่ได้เกลียดชังมนุษย์นะครับพระเจ้าไม่ได้ห้ามการแต่งงานข้ามเชื้อชาติ พระเจ้าไม่ได้ห้ามนะครับถ้าเราดูในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยหลายครั้งเราเห็นว่าพระเจ้าห้ามแต่งงานกับคนต่างชาติที่ไม่เชื่อพระเจ้า ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าห้ามแต่งงานกับคนที่เชื้อชาติไม่เหมือนกันนะครับพระเจ้า ให้แต่งได้อย่างเช่นรูธนะครับรูธเนี่ยก็ได้แต่งงาน กับคนอิสราเอลแล้วเขาก็มาเชื่อพระเจ้านะครับ แต่พระเจ้าไม่ให้แต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเนื่องจากปัญหาที่จะเกิดขึ้นแบบนี้แหละก็คือพวกเขาจะนำพารูปเคารพแล้วก็สุดท้ายเขาก็จะไปกราบไหว้และทำให้เขาหลงทางไปจากพระเจ้า พระเจ้าจึง ไม่ให้พวกเขาแต่งงานกับคนต่างชาติในสมัยนั้นเพื่อป้องกันพวกเขาให้พ้นจากรูปเคารพแล้ว ทำให้ดินแดนที่พระเจ้ากำลังสร้างขึ้นเนี่ย ให้มันบริสุทธิ์ปราศจากรูปเคารพปราศจากการไหว้ ที่เป็น พวกที่เป็น รูปเคารพหรือว่าความเชื่อเดิมๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระเจ้า เพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นว่า คนที่เป็นผู้นำเนี่ยเมื่อเขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยทำให้ปัญหามากมายเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะพวกเขาทำผิดธรรมบัญญัติ เพราะว่าพระเจ้าสั่งห้ามแล้วแต่พวกเขาก็ทำให้เอสรานะครับที่เป็นผู้นำในสมัยนั้น ปวดใจอย่างมาก นะในข้อที่3บอกว่าเมื่อข้าพเจ้าได้ยินอย่างนี้ข้าพเจ้าก็ฉีกเสื้อทิ้ง ทั้งเสื้อคลุมของข้าพเจ้า แล้วก็เอาโกนผมที่หัวออกนะครับทิ้งโกนหนวดทิ้งหมดเลยแล้วก็ เอสราก็นั่งตะลึงเขาตะลึงในข้อที่3เนี่ยมันเป็นภาพของ การที่แบบไม่น่าเชื่อประมาณว่าเป็นไปได้ยังไง ปุโรหิตกับคนเลวีไปแต่งงานคนต่างชาติเอสราถึงกับนั่งตะลึงนะครับพระคัมภีร์บันทึกว่า และนั่งตะลึงอยู่ หรือนั่งงงๆอยู่ว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไรระดับผู้นำ ระดับคนที่เป็นปุโรหิตและก็เผ่าเลวีที่รับใช้พระเจ้าในพระวิหารเนี่ย เป็นไปได้ยังไง เอสราก็ตะลึงมากนะครับ แล้วมี บรรดาคนที่สะทกสะท้านเนี่ยเพราะพระวจนะของพระเจ้าก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เชื่อฟังพระเจ้านะครับเขาก็รู้สึกว่า ความผิดของคนเหล่านี้ที่แต่งงานคนต่างชาติเนี่ย ทำให้พวกเขารู้สึกว่าอยู่ไม่ได้ ก็เลยมาประชุมกันแล้วก็ นั่งตะลึงกันจนถึงเวลาถวายเครื่องบูชาถึงตอนเย็น ทั้งเอสรากับคนที่เชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยต่างนั่งตะลึงกับการกระทำของบรรดาปุโรหิตกับคนเลวี เราจะเห็นว่าความบาปเกิดขึ้น ทำให้ หลายคนก็ตกใจนะครับ เราเองก็ต้องสำรวจตัวเราว่า วันนี้สิ่งที่เรากระทำอยู่นั้น ทำให้คนอื่นตะลึงหรือเปล่านะเราทำอะไรที่ เมื่อผิดพลาดแล้ว ทำให้คนอื่นตะลึงไหมครับ หรือตัวเราอะเรารู้สึกว่าตะลึงกับตัวเราไหมว่า เราทำอะไรอยู่เรารู้สึกว่าเรา ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่เรากำลังเข้าใจไหมว่าเราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่ เหมือนกับคนที่เป็นปุโรหิตกับคนเลวีที่เป็นผู้นำ ในการถวายบูชาในการรับใช้พระเจ้าเนี่ย พวกเขาทำผิดแต่พวกเขายังไม่ได้รู้ตัวว่าเขาทำผิด เราเองก็ต้องสำรวจตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าทีในการรับใช้ของเรารวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เรามีอะไรที่ทำผิดต่อพระเจ้าหรือเปล่า เราได้เชื่อฟังพระเจ้าหรือเปล่าวันนี้เราได้ยำเกรงพระเจ้าหรือเปล่า ความยำเกรงพระเจ้าไม่ใช่เรื่องอดีต ไม่ใช่เรื่องของเมื่อวาน แต่เป็นปัจจุบัน วินาทีนี้ ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เราทำด้วยความยำเกรงพระเจ้าอยู่หรือเปล่า ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับ เรามีชีวิตที่เดินหน้าต่อไป เราต้องเจออะไรหลายๆอย่างเราจะมีบททดสอบมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องระมัดระวังก็คือ ต้องยำเกรงพระเจ้าต้องเชื่อฟังพระเจ้า เราต้องพยายามที่จะ ทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติ อย่าเป็นเหมือน เรื่องราวที่เกิดขึ้น ในเอสราบทที่9นี้ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นคนธรรมดาไม่เป็นไรหรอก แต่ เรากำลังแบกพระนามของพระเจ้าแบกชื่อเสียงของพระเจ้าอยู่ ยิ่งถ้าเราเป็นผู้นำในครอบครัวผู้นำคริสตจักรหรือว่าผู้รับใช้เราเองก็ต้องยิ่งระวังนะครับเพราะว่าเรากำลังทำให้คนอื่นสะดุดหรือทำให้ คนอื่นมองพระเจ้าแบบไม่ดีเพราะตัวเรา ก็ขอพระเจ้าเมตตานะครับ ก็หนุนใจพี่น้องนะครับความยำเกรงพระเจ้าเป็นเรื่องปัจจุบัน เมื่อวานเรายำเกรงพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้ามันผ่านไปแล้วแต่วันนี้ ปัจจุบันนี้เช้าวันนี้ เราก็ต้องยำเกรงพระเจ้าต่อไปเรื่อยๆด้วย จนกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมานะครับขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับก็มีเวลาพี่น้องไปอ่านในพระธรรมเอสรานะครับก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย นะครับแล้วก็ทำให้เราเห็นว่า พระเจ้าก็ยังรักคนอิสราเอลอยู่ แต่ว่าแม้ว่าพวกเขาจะ ดีแค่ไหนสุดท้ายพวกเขาก็มีความผิดพลาด แต่เมื่อความผิดพลาดเกิดขึ้นพวกเขาก็ต้องกลับใจใหม่นะครับแล้วก็กลับมาหาพระเจ้าเหมือนเดิมนะเราเองก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ต้องกลับใจสารภาพบาปทุกๆวัน แล้วก็กลับมาหาพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่เราได้มีพระเมตตาของพระเจ้าในการที่เราได้รู้จักพระองค์เราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้โอกาสเรา ให้เราได้รู้จักกับพระองค์ได้รับความรอด ขอพระเจ้าเมตตาเราในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ที่เราต้องติดตามพระเจ้าเราต้องเชื่อฟังพระองค์ เราขอบพระคุณพระเจ้าถ้าเมื่อวานหรือสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราได้ยำเกรงพระเจ้าเราได้เชื่อฟังพระเจ้าแล้วแต่วันนี้ขอพระเจ้าที่จะช่วยเราที่เราจะยำเกรงพระเจ้าต่อไป ให้เราให้ความยำเกรงของพระเจ้าเกิดขึ้นทุกๆวันไม่ใช่แค่ เคยเกิดขึ้นในอดีตแต่มันจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกเหตุการณ์ที่เราได้พบเจอนั้นเราจะยำเกรงพระเจ้าเราจะเชื่อฟังพระองค์ขอพระเจ้าช่วยเหลือพี่น้องทุกคนให้เราที่จะมีชีวิตที่รักพระเจ้าแล้วก็ติดตามพระเจ้าด้วยใจจริงๆแล้วก็เมตตาเราที่เราจะสำรวจตัวเองถ้าเราผิดพลาดเรื่องใดขอให้เรากลับใจอย่าให้สิ่งที่เราทำนั้นทำให้หลายคนที่เชื่อพระเจ้านั้นรู้สึกท้อใจแล้วก็รู้สึกหมดกำลังใจเนื่องจากเหตุที่เราทำสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็หรือว่าความเชื่อของเรานี่ความเชื่อของเราที่ ทำให้คนอื่นสะดุดขอพระเจ้าที่จะเมตตาเราให้เราระมัดระวังตัวเราไม่ว่าจะเป็นในฐานะที่เราเป็นผู้นำครอบครัวหรือเป็นคนที่เชื่ออยู่ในครอบครัวให้เรานั้นจะเป็นผู้ที่ประกาศ ชีวิตของเราผ่านชีวิตของเราที่เราทำ ขอพระเจ้าที่จะเมตตาถ้าเราเป็นผู้นำคริสตจักรหรือเป็นผู้รับใช้ให้เรายิ่งระมัดระวังในสิ่งที่เราทำ ที่เราจะได้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เชื่อหลายคนในคริสตจักรแล้วก็ผู้เชื่อมากมายขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนในเช้าวันนี้ให้เราจะยำเกรงพระเจ้า ตลอดไปเราขอฝากมอบทุกคนไว้กับพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ